Hallelujah, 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 Hallelujah. โอ้พระวิญญาณพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเรา ขอพระสิริของพระเจ้าเทลงมา โอ้พระเจ้าข้าวันนี้เราปรารถนาที่ จะได้พบกับพระองค์ ได้พักสงบกับพระองค์ โอ้พระเจ้าทรงปลดปล่อยปลดเปลื้องความเหน็ดเหนื่อย ปลดเปลื้องภาระปัญหาต่างๆ ที่วันนี้จิตใจของเราจะไม่มีความกังวล ในสิ่งใด ไม่กระวนกระวายอะไรเลยพระเจ้า ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ ขอให้เราได้ร้องเพลงนี้ออกมา เป็นเหมือนคำอธิษฐานที่เราทูล ต่อพระเจ้าว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ แต่วันนี้เรามีพระองค์ที่พาเราให้เผชิญได้กับทุกสิ่ง ทุกปัญหาจะถูกเหยียบไว้ใต้เท้าของเรา และเราจะมีกำลังโดยพระองค์ด้วยกันนะคะ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะคะ ได้ยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ อย่าทุกข์ร้อน ในสิ่งใดๆ ฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจ ญทุกสิ่ง ด้วยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ร้องบอกพระเจ้าเราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง ข้าผจญทุกสิ่ง ทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้ายินดีและสุขใจ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์ เสมอ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าค่ะเพราะว่าพระธรรมในฟิลิปปี 4 ข้อ 13 บอกว่าข้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเอเมนไหมคะ เอเมนเราวันนี้บอกคนข้างๆเราด้วยกันว่าวันนี้เราเป็นของพระองค์ เราจะเป็นของพระองค์ตลอดไป
เราจะเป็นของพระองค์ตลอดไป
ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องคะขอให้เรามีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้า เราตบมือยกเสียงของเราชูมือของเราขึ้นมา ความรักของพระองค์สูงส่งเหนือกว่าฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์มั่นคงเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรัก ใจข้ายินดีต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้ ในความรักของพระเจ้าไม่มีความกลัวเลยไหมคะ ในความรักพระองค์ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทรงเป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเราแม้เผชิญกับความทุกข์ทน มีความยินดีในชัยชนะของพระเยซูบอกว่าร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา เดินไปกับพระองค์ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน จะความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัยจากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย โอ้ ตบมือด้วยกัน เราจะตบมือสรรเสริญพระเจ้าที่รักของเรา ร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนร้องว่าฮาเล ลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน พระองค์รักข้าก่อน สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา เราสรรเสริญพระเจ้ากันต่อนะคะ วันนี้พระสิริของพระเจ้าแทลงมาเหนือเราทุกคน พระเจ้าคือกำลังของเรา และเราจะร้องสรรเสริญร่วมร้องแปลงปรีในพระนามพระเจ้าของเรา แผ่นดินรวมร้องแปลงปลี ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเรายกย่องพระนาม เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา พระสิริของพระเจ้าอยู่กับเรา เราจะร้องชื่นชมยินดีขอร้องด้วยกันยกพระนามพระเจ้าฮาเลลูยาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความ ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์พระนามพระองค์ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เราบอกคนทางซ้ายของเรา เราจะยกพระนามของพระเจ้า ตลอดไป เราบอกคนทางขวาของเราสิคะว่า พระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของเรา พระองค์คือผู้เดียวที่เราจะติดตามตลอดไปเอเมนไหมคะ
เอเมน
เอเมน ให้เรานำใจของเรา เข้ามาใกล้พระองค์ เข้ามาใกล้พระบิดาพระเจ้าที่รักของเรา ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระ องค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้รัก ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นพระเจ้าเดียว ที่ข้าจะสรรเสริญและยกเสียงของข้าแด่พระองค์ ไม่มีผู้ใดเลย ที่ข้าจะร้องสรรเสริญ ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระเจ้า เพียงผู้เดียว ฮาเลลูยา ฉันเห็นราชาแห่งพระสิริ มาด้วยเมฆและไฟบนฟ้า ทั่วทั้งโลกา สถานสะเทือน ฉันเห็นความรักและเมตตา ที่ได้ทรงชำระบาปเรา และทุกคนต่างแสทรงสรรเสริญ โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด ฉันเห็นบรรดาชนมากมาย ลุกขึ้นเพื่อทำตามพระทัย เปี่ยมด้วยความเชื่อ สุดสิ้นหัวใจ ฉันเห็นเปลวไฟการฟื้นฟู เคลื่อนเข้ามาเมื่อเราร้องทูล และทุกหัวเข่า ร่ำร้องวิงวอน โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุดโฮซันนา โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด ของเราให้พระองค์ ขอพระองค์ชำระหัวใจ ให้ดวงตาฉันเห็นสิ่งที่ยังซ่อนอยู่ ขอให้ฉันได้มีความรักเหมือนพระองค์ ขอพระองค์ละลายหัวใจ มอบชีวิตถวายอยู่ในน้ำพระทัย ทุกวันคืนที่ฉันเดินไป สู่นิจนิรันดร์ โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ผู้สูงสุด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 ฮาเลลูยา เราจะร้องโฮซันนา ร้องโฮซันนา แด่พระเจ้าสูงสุด ยกเสียงของเรา ยกเสียงของเรา แด่พระเจ้า
Hallelujah, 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 Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuraba shandara baka shandara yara yara yara. Kuraba shandara ba shandara ba yara.